อ่ะพี่น้อง วันนี้เราจะ
อืม
ทำ ผัดถั่ว ด้วยวิธี ทำให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพราะน้องข้าวหอมกับยายไม่ค่อยจะมีฟันเลย แล้วก็ผัดใส่ไก่เนาะ
ทำอะไร
ขาโต๊ะนะสิ มันเอ็นเอ็นอยู่เนี่ย จะล้ม ตอนแรกก็ทำชิ้นใหญ่เนาะแต่ ไปคิดมาชิ้นใหญ่มันก็ สุกเนาะ ก็เลยทำให้เป็นแว่นมาแล้วกันเนาะให้ชิ้นเล็กลงเนาะ ตอนแรกก็ทำชิ้นใหญ่เกินอ่ะแต่คิดว่า มันน่าสุก มันก็ทำเป็นชิ้นบางๆก็แล้วกันยิ่งเราฟันไม่ค่อยดีแล้วไม่มีฟันเคี้ยวเนาะ โอ้โหเสียงสดไอ ไอ โอวัลตินอยู่ข้างๆสวบสวบสวบอยู่
เฮ้ย
อ้า แซ่บไหมคะ เป่าค่ะเป่าค่ะ ในวันนี้ ได้แต่ภาวนา ให้เธออย่าท้อใจ
ไลฟ์สดเหรอ
ถ่ายวิดีโอค่ะ แรกว่าจะไลฟ์สดก็ไม่มีแรงจะไลฟ์สดเหนื่อย
หมดแล้ว หมดแล้ว
หายใจอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน
ไม่อยากหั่นถั่ว
อ่านคอมเมนต์เยอะก็ไอแค่แค่ขึ้นมา โอเค ทำแบบนี้เนาะข้าวหอมเนาะ
ไม่ อยากหั่น
อยากหั่นบ้างเอา เอากรรไกรมาหนีบ
ไม่เอา
บาดมือค่ะ
ไม่ ไม่อยากหั่นถั่วอยากหั่นหมู
อยากหั่นหมู มันยังไม่เปื่อยออกจากน้ำแข็งมันอยู่ในห้องฟรีซอ่ะมันยังทำไม่ได้อ่ะก็เลยต้องรอเวลา
ไม่ต้องรอหรอก
เพราะอะไรรู้ไหมมันแข็ง
มันหายแข็งแล้ว
อืมต้องรอแป๊บหนึ่งเนี่ย
นี่
เอากันเอาถ้วยออกเอาแก้วออกไปวางข้างบนโต๊ะมันจะตกแตก
เอากรรไกรมาหั่น
เอาไกลมาหั่นได้ไงลูกต้องนี่
อ๋อรู้แล้ว นี่อยู่ไหน
เอาหนูไปเอาโทรศัพท์เครื่องน้อยไปดูไปไม่ต้องกวนแม่ไปนั่นนั่นนั่นไปไป
อ่า เอาก่อน
ไปแม่จะทำงานด้วย ไปเปิด ในห้องแม่แปมก็ได้ไปไปเปิดพัดลมเอาไป
ก็แม่ใช้พัดลมอยู่นะ
เอาไปเลยพัดลมหันหน้าไปเลยไม่ใช้บนละ ไม่ใช้บนเพดานละ สีงดไอแอร์วันไม่ไหว
ตรงไหน
สู้ค่าไฟไม่ไหว
วางตรงไหน
ค่าไฟเกือบพัน วางลงพื้นแต่ว่าตั้งไว้ก็พื้นนะคะหน้าไปทางเจ้าของแค่นั้นก็จบแล้วลูกดูได้แล้วนั่น ตั้งไปหน้าขึ้นเออนั่นแค่นั้นก็เปิดได้แล้วค่ะ นั่นไงลูกเออนั่น เออนั่นนั่นแหละนั่นแหละหน้าต่างปิดให้ลม ไม่ได้นะถ้าเราทำอะไรเขาก็อยากจะทำกับเราด้วยทีเลยจะกลายการกลัวไปในตัวเนาะ เราต้องให้เขาไปแยกเล่นเนาะ เจ้าของ ทำผัดถั่ว ผัดถั่ว ใส่ไก่เนาะเนื้อไก่ ถ้าท่านที่มีโปรตีนพี่น้องนะรับประทาน อาหารที่มีโปรตีนเนาะไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นไข่ หมูหมูกับมดไป เมื่อวานหมูปิ้งแล้ว เมื่อเช้านี่ก็กินก๋วยเตี๋ยวมีทั้งผักบุ้ง มีทั้งถั่วงอก มีทั้งหมูทั้ง ตอนนี้เป็น ผัดถั่ว ใส่ไก่เนาะ ผัดถั่วใส่ไก่ ผัดซื่อๆนี่แหละพี่น้องผัดแบบธรรมดา จะกินถั่วกินผักบ้างเนาะให้หอมได้ ได้ได้รับประทานถั่วบ้างเนาะ แล้วก็จะฝึกให้เด็กเขากินผัก กินผักแต่ว่าถ้าทำชิ้นหนาๆเขา เขาไม่อยากเคี้ยวเราก็ต้องทำให้มันบางลงเนาะเป็นเรื่อง เราพลาดตั้งแต่เราทำทีแรกแหละแล้วเราจะมาซ่อมเอา ทำเป็นชิ้นบางเอา เวลาเวลาเขา เวลาเราทำก็จะจะเปิดแรกถ่ายวิดีโอเวลาเราผัด บางแล้วก็ผัดง่ายขึ้น ไปหน้ากับไผเนาะมาบ้านบ่หรือเราให้พ่อใหญ่มาหับอยู่ หมอทรงสการเนาะพี่น้อง จริงๆก็คือยายไปส่งสการคนที่เขาเสียชีวิตนั่นแหละ คือส่งสการอีสานคือฌาปนกิจศพ นะคะ วันที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้า ได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจ ในวันนี้ อันนึงก็ตำเนาะ ตำไปแล้วเนี่ยเมื่อคืนนี้ไปแล้วท้องไม่ดีกิน อาหารที่ เผ็ดหรืออะไรมาก ท้องไม่ดีเนาะ หั่นก็ไปผัดเด้อ รับประทานข้าวด้วย ก็จะเป็นกับเย็นแหละก็มันกินไปแล้ว อืม ก็ถ้าถ้าถ้าเรา ไม่หั่นมันก็จะชิ้นหนาเนาะ ก็ไม่มีฟันอยู่แล้วเคี้ยวไม่ได้เหงือกเรามัน ไม่ค่อยดี อย่างหนึ่งมันจะได้ผัด เข้าน้ำเข้าเนื้อหน่อยเนาะ ถ้าเราทำหนามันก็เข้าเนื้อเข้าน้ำยาก ว่าจะ ผัดพริกแกงหน่อยก็ไม่ได้ ถ้าผัดพริกแกงจะดีเลย ผัดธรรมดาก่อนแล้วกัน เดี๋ยววันไหนไปตลาดก่อนจะไปซื้อพริกแกงมา เกือบหมดแล้ว เราซ่อมงานได้เกือบหมดแล้ว หั่นถั่วเสร็จแล้วก็จะ หั่นเนื้อ ข้าวก็อุ่นไว้เนาะเมื่อวานเมื่อคืนนี่หุงแล้วก็กินบ่หลายปานใดก็เลยอุ่น เสียดายข้าวพี่น้อง ก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วไงมาตอนเช้าอ่ะ <coughs> สมัยก่อนนี่อยากหยังก็ได้กินยากอยู่เดะพี่น้อง เพราะว่ากินแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ พ่อแม่ก็จะพากินป่นเป็นหลัก กินป่นกินอะไรอย่างนี้แหละส่วนมาก โอเค แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ทีนี้ก็จะเป็นหั่นเนื้อนั่นแหละ ตอนแรกก็คือว่าจะทำเป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะ แต่กลัวจะมีฟันแล้วก็หลานเนาะ เหงือกบ่ดีบ่แข็งแรง พี่น้องเหงือกบ่แข็งแรงต้องเฮ็ดบางๆเล็กน้อยนะคะ แล้วโอเคแล้วแหละ เริ่มเริ่มลงตัวแล้วเนาะ ทีนี้ก็จะเป็นหั่นเนื้อ หั่นเนื้อใส่เตรียมเตรียมหั่นเนื้อเนาะ เตรียมหั่นเนื้อ น้องข้าวหอมมาเขาอยากทำเนื้อกับอะไร แต่ยายก็ไม่อยากให้เขาทำมันข้าว เด็กน้อยเนาะ อยากกลัวมีดจะบาดมือเขา กลัวมีดจะบาดมือเขา เอ้า ส่องไม่เห็นการหั่นเนื้อเราเลยตัวนี้ เราหั่นเนื้ออยู่ ข้าวเราหุง เราหุงข้าวเหนียวเด้อพี่น้องยังหอมไม่ได้หุงข้าวเจ้านะ หุงเนี่ยใช้ข้าวเหนียวหุงนะ ไม่ได้ใช้ข้าวเจ้าเด้อ ใช้ข้าวข้าวเหนียว นี่เคยไปเฮ็ดอยู่ฟาร์มไก่อยู่เด้พี่น้อง โอ้ย <coughs> ยุงกัดขายุยะยุยะบ่ไหวทรมานไปเฮ็ดอยู่สองคืน คืนที่สามก็สามคืนอยู่ดอกคิดว่าเนาะ ได้เงินจักบาทบ่หลายบาทดอกเจ้าของบ่มัก เอ่อเฮ็ดงานแบบเปื้อนๆน้ำดำอะเนาะ แบบว่ากองไก่ที่เขาเอามามันจะเป็นโครงไก่เนาะพี่น้อง ทีนี้เราก็อู้ยุงก็กัดขาเนาะ เราก็เว้าซะซื่อๆเนาะ สมัยตะกี้เราก็เป็นเด็กน้อย เป็นเป็นสาวแม่นบ่พี่น้อง อายุ ยังไม่ถึงยี่สิบหรือเปล่าล่ะ ที่ไปทำไก่นะ ก็เลยไม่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 ถาวรเท่าไหร่ ก็เลย อ่า เลิกทำเนาะ เลิกทำแล้วก็หันมาทำเจองานที่กับที่เราอยู่นะ เช่นตอนเราเป็น คิว ซี ที่แรกเราก็เป็น คิว ซี ธรรมดานี่แหละ ทีนี้ก็ทำไปทำมาก็เลยได้มาเป็น หัวหน้า ตอนแรกเป็นรองก่อนนะเป็นรองหัวหน้า ทีนี้เขาเลยทำสองกะเราก็เลยได้เป็นหัวหน้ากะกลางคืน เราขอเป็น กะกลางคืนเราเลยได้เป็นหัวหน้ากะคืนเนาะเพราะว่า ไอ้หอมชอบ เอ่อเวลาทำงานกลางคืนเพราะว่า เรากลางวันเราได้ไปเที่ยวได้ไปโน่นไปนี่ไปนั่นเนาะสมมติว่า เราตื่นเร็วใช่ไหมเราก็ได้ไปทำธุระ แต่ถ้าเราทำงานตอนกลางวันเนาะเราเลิกงานก็ค่ำ แล้วเราหยุดก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์อย่างเราจะไปไปรษณีย์หรือไปอะไรสักอย่างเนี่ย ไปธนาคารอย่างเงี้ยเราก็ไปยากเนาะเราต้องมาลางานลาอะไรเนาะ <coughs> ทีนี้ถ้า กะไหนที่เราเอ่ออยู่ตอนกลางวันเนาะ เลิกงานก็ค่ำแล้วนะพี่น้องบางทีมันก็เป็น โอ ที เนาะไม่เหมือนเรา ทำกลางคืนทำกลางคืนเรามีเวลาไปธนาคารไปโน่นไปนี่ไปนั่นเนาะ ก็เลยขันอาสาเข้ากลางคืน เป็นหัวหน้ากะกลางคืนเนาะ ก็เลยมีสองกะตอนแรกมีแค่กะเดียวแหละกะเดียวก็เป็นหัวหน้า เราไม่ชอบมารองหัวหน้า เขาก็เลยเรียกไปประชุม ว่า งานมันเยอะ จะไป ทำรอบเดียวไม่ไหว เราก็เลยปรึกษากันว่ามีคนอยากจะทำกะกลางคืนไหมเราก็เลยเสนอ บอกว่า ขอเป็นหัวหน้าฝ่ายกลางคืนเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็จะพักช่วงตีห้า <coughs> ตีห้า สิบห้านาที เวลาที่เหลือก็คือให้ลูกน้องกินกินปลาก็ งีบได้นะคะถ้าใครจะกินมาก็กินไปอะไรไปเนาะแล้วแต่แต่ว่า ก็อยากให้เกินสิบห้านาทีให้พัก ช่วงพักที่เหลือก็คือทำ โอ ที เนาะ เวลาที่เหลือก็ให้พักทำ โอ ที เนาะแต่ว่าเวลาทำงานไม่ไม่ให้นอนไม่ให้ อะไรเนาะแต่ว่าถึงเวลาพักก็พักหนึ่งชั่วโมงอยู่แล้วแต่ว่า มันจะมีช่วงเบรกเนาะเบรกบ่ให้เกิน สิบห้านาทีสิบ สิบห้านาทีบ่เกินนั้นนะคะ ก็เผื่อว่า เวลามาอะไร ผู้หญิงเป็น นั่นแหละนะคะประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เลยทำกะกลางคืนเนาะช่วงนั้นอ่ะ ก็สบายอยู่เด้พี่น้องเช็คยอด คิว ซี แต่ละชั่วโมงว่าอ่า ลูกน้องคุณ ทำงานได้กี่แผ่นเนาะทำ พี วี ซี เนาะสมัยนั้นอ่ะ ก็ ทีนี้ก็ เอ่อ โรงงานมันมีปัญหา การเงินอยู่ช่วงหนึ่ง ทีแล้วก็ ก็เลยออกมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ การเงินการอะไร โอทีมันลดลงหลังๆมา ไม่ค่อยมีโอทีมันก็เลยแบบ ไปต่อไม่ได้เรานั่นแหละ ไม่ไหวก็คือแบบ มีแต่ค่าแรงขั้นต่ำมันก็ไม่พอเนาะแล้วเราแล้วเราอยู่ไกลด้วยเนอะ เราทำงานอยู่ที่กิโลห้า แล้วพักอยู่ที่กมแปดอยู่ในกม รามอินทราเนาะทีนี้เราต้องเสียค่ารถสองต่อ เพื่อมาทำงานมันก็ไม่ไหวถ้ามันไม่มีโอทีเนาะ เราก็เลยลาออกพอลาออกแล้วก็ ไปเฮ็ด งานหลายแล้วเด้พี่น้องยิบผ้ายิบหยังก็พอได้ทุกอย่างนะคะอันนั้นก็น่าจะพอแล้วแหละนะคะสำหรับการ ทำผัดกะเพราก็ผัด ผัดหมูผัดผัดไก่ไม่ใช่หมู ผัดไก่ใส่ อ่าถั่วฝักยาว เดี๋ยวก็จะไปผัดเนาะ สิบกว่านาทีแล้วขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวจะไปผัดแล้วเนาะขอบคุณมากมายนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายฝากกดไลค์ subscribe ให้ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะเด้อพี่น้องนะคะบ๊ายบายค่ะส่งงานจ้าขอบคุณค่ะ